สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Vrising กันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับไปฟาร์มมานะครับ นิดนึงนะทุกคนแล้วก็ได้ของมาใส่นะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับของแต่งตัวนิดนึงนะ ตอนนี้นะครับผมได้ดาบอันนี้มานะทุกคนได้ดาบแบบ copper นะครับ แบบเกรดดีนิดนึงนะครับ อยู่ในเกียร์สิบสองนะทุกคนนี่ไงสิบสองเกียร์เลเวลนะครับผม ได้มาจากตรงไหนนะครับ ได้มาจากโต๊ะ research ตรงนี้เนาะ นี่โต๊ะ research ตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้กางเกงมาด้วยนะทุกคน นี่กางเกงใหม่ ผมก็ได้ทำการใส่นะครับ เป็นเกียร์สี่นะครับ ในกางเกงนะในชุดนะ แล้วก็ได้ขวานมาด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะ ของไม่ครบนะครับ รู้สึกว่ามันต้องใช้ ของค่อนข้างหลายอย่างนะ แล้วก็ต้องใช้ waystone ด้วยนะครับผม เราก็ต้องไปหากันอีกแล้วนะครับผม ประมาณนั้นทุกคน แล้วก็มีอัปเกรดแหวนนะครับ นี่ แหวนกระดูกนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็น เพิ่มเกียร์ไปอีกเก้าเลเวลนะครับผม เพิ่ม แปดจุดเก้า Spell Power นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมแอบไป ฆ่าบอสมาหนึ่งตัวด้วยนะครับทุกคน นี่ ไปฆ่าบอสตัวนี้มานะครับ พอฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะให้เราได้กล่องกล่องใหญ่เนาะในการใส่ของนะครับ ก็คือกล่องแบบนี้นั่นเองนะ นี่กล่องแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะใส่ได้เยอะขึ้นนะครับ พวกของพวกอะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ปิดก่อนปิดไฟปิดไฟ ทีนี้ หลังจากที่ คลิปที่แล้วใช่ไหมเราสร้างไอ้หลุมศพอันนี้นะครับ ก็คือหลุมศพอันนี้ทุกคนน่าจะเป็นอารมณ์แบบคล้ายๆเป็นค่ารับใช้เราอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้วิธีการทำมันก็คือว่าให้เรามาที่ ability อันนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็ไปหาตัวที่เราต้องการนะ แล้วเราก็ไปสะกดจิตมาชึบแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเดินตามเรามานะ แล้วเราก็เอามาใส่ในหีบแบบนี้นะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ ในการทำเสร็จนะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวที่ผมเอามาเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เหมือนจะได้ ability มาสองอย่างนั่นคือ tracking นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับการรู้การล่าอะไรอย่างนี้ น่าจะได้ของเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับผม มา ตอนนี้เราใส่เชือกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มไปแล้วกันเนาะ อืม ชื่ออะไรดีนะ เอาแบบเท่ๆหน่อยนะ เท่ๆเฟี้ยวๆหน่อย นี่เลย แคสเปอร์ จงฟื้นขึ้นมา เจ้าแคสเปอร์ เฮ้ย มาแล้ว ทำอะไรได้อะ แคสเปอร์ <laughs> แล้วแคสเปอร์ทำไง ทำ ทำ ทำอะไรได้บ้างอะ อุ้ย ใส่ ใส่ของให้แคสเปอร์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เรามีของเก่าอยู่ อันไหนว่า หาแป๊บ หาแป๊บ นี่ไง ของเก่าๆ นี่ แคสเปอร์ นายมานี่หน่อยสิ เอาชุดไปใส่นะแคสเปอร์ ใส่ได้ปะ เฮ้ย เอาว่ะ แคสเปอร์มีชุดใส่ โคตรเท่ทุกคน นี่ อ๋อ ใส่ดาบใส่แหวนให้ได้ด้วยนะครับ แป๊บนึงนะแคสเปอร์ เดี๋ยวฉันจะหาดาบให้นายใส่นะเพื่อน เดี๋ยวนะ ดาบอยู่ไหนนะ เมื่อกี้ผมเอาของไว้ไหนวะ อันนี้ปะ เอาเป็นอะไรดีอะ เอาหน้าไม้ไหม แคสเปอร์ เอา เอาขวานแล้วกัน นี่ ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเราตีได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูก่อน แต่ผมว่าน่าจะช่วยตีได้นะครับ เดี๋ยวเคลมของนี้ก่อนนะ ชืบ โอเค เสร็จปุ๊บ มานี่ มานี่ แคสเปอร์ มานี่ก่อน เอา อันนี้ใส่ นะครับ ชึบ แบบนี้ เป็นไง เท่เลยไหม เอาละครับทุกคน หลังจากที่ผมได้แต่งตัวให้เจ้าแคสเปอร์แล้วนะครับผม รู้สึกว่า quest ต่อไปเนี่ย เขาบอกว่าให้สั่งข้ารับใช้นะครับ เหมือนสั่งงานอะไรอย่างงี้ปะ ให้เราสั่งงานนะครับ ที่อะไรวะ Castle Throne นะ บัลลังก์ บัลลังก์ปราสาทอะไรอย่างงี้นะครับผม เดี๋ยวนะ บัลลังก์ใช่ไหม บัลลังก์ บัล เฮ้ย นี่ไง บัลลังก์ โอ้โห อันโคตรใหญ่ โอ้โห โคตรเท่อะ แต่ว่ายังสร้างไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เหล็กด้วยนะทุกคน เออ มันต้องใช้เหล็กอะ แล้วก็ต้องใช้ไอ้อันนี้อีกนะครับ ไอ้ Greater Blood Essence เนี่ย ไอ้ Greater Blood Essence เนี่ย มันต้องใช้หัวใจนะทุกคน ใช้หัวใจอันนี้นะครับ นี่นี่นี่อันนี้นะครับ สี่อันนะ ถึงจะได้นี่อันหนึ่ง ทีนี้ไอ้เจ้า Greater Blood Essence เนี่ย ไอ้ ไอ้หัวใจอันเนี้ย ไอ้หัวใจอันนี้นะ ที่ทำเนี่ย ก็คือมันหาได้จากไอ้พวกบอสนะครับผม เนี่ย บอสพวกเนี้ย ทีนี้ผมว่าก่อนอื่นเลยอ่ะ เราคงต้องไปล่าพวกบอสพวกนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเนาะ ไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้เราล่าไปแล้วนะ <laughs> โอเค ต่อไปก็น่าจะเป็นสองตัวนี้นะครับผม เนี่ย ดีเดียนะครับ แล้วก็เกรสัน ใช่ปะ ประมาณนี้นะ สองตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นอะไรเนี่ย The Devourer เหรอ อันนี้นะครับ เออ ถ้าเกิดว่าฆ่าได้ก็จะได้อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกพื้นนะครับ แล้วก็อะไรวะเนี่ย สเตจูเหรอ เป็นพวกรูปปั้นรูปอะไรอย่างงี้หรือมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับ งงเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปล่าสองตัวนี้ก่อน เดี๋ยวแท็กตัวนี้ไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ มา ได้เวลาลุย ทีนี้ของที่ผมจะเตรียมไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะ มีข้าวไปกินด้วยนะครับ อันนี้คือผ้าคลุมนะทุกคน <laughs> เออ ลืมบอกเลย นี่คือผ้าคลุมนะครับ ผมคราฟผ้าคลุมได้ละ อันนี้ที่เราคราฟได้นะครับ คือมีการ stun บวกสิบห้าแต้มนะครับ แล้วก็บวก max เอช พี ด้วยนะครับ แล้วอันนี้ที่ผมไปเจอมานะ ก็คือบวก max เอช พี เหมือนกัน บวกสิบห้า stun เหมือนกัน คือเหมือนกันหมดเลย แค่เปลี่ยนรูปแบบนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบนี้ยาวๆนะครับ ผมจะใส่แบบนี้แล้วกันเนาะ เพื่อความเท่ไง แล้วก็อันนี้ไปเก็บ เก็บไว้ในนี้ แล้วก็เก็บไม้ เก็บหนังด้วยนะครับ คือบางทีเราก็ต้องทำให้มันเป็นระเบียบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปข้างนอกอะไรเงี้ย เราก็ต้องจัดของนิดนึงนะ โอเค แล้วเราก็เอาไม้มาใส่ในนี้ด้วย ชึบ เก็บไปครับผม โอเค พวกเศษนงเศษหนังนี่ก็ต้องเก็บไว้ดีๆนะ จริง นี่ เรียบร้อย โอเค น่าจะพร้อมบวกนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาหนูไปด้วย เผื่อเราจวนตัวนะครับ กินหนูไง เออ <laughs> กินหนูกินน้ำ โอเค ประมาณนี้ สลับที่กันหน่อย เรียบร้อยครับผม ดาบที่ผมเอาไปก็จะเป็นดาบของทองแดงคุณภาพดีนะ เออ ทองแดงอีกขั้นหนึ่งนั่นเอง แปลงร่างทุกคน เปียง เรียบร้อยครับผม เราดูเลือดก่อนนะครับ ว่าเลือดไปทางไหน โอเค เดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดใกล้ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเค ถ้างั้นตัดไปเลยครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ นี่เลย ลีเดียอยู่ตรงข้างหน้าเราเลยนะครับผม เป็นมือธนูนะครับผม มาทุกคน เตรียมตัวฆ่าเลย
Well, well, well. What?
มาเลย มาเลยเพื่อน นี่ดาบมี skill พายุหมุนแบบนี้นะครับผม มา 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 เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนอะ
Think on your feet!
เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน โอ้โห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  มียิงลูกไฟ มียิงลูกไฟ อยู่ไหนต่อ อยู่ไหนต่อ หายไปไหนแล้ว เฮ้ย นี่ไงเรา นี่ไงเรา หนี หนี หาระยะนะสิ ไม่โดนหรอกเพื่อน ฮ่าฮ่า ปัน ปัน หุย หืม เจอตัวนั้น ใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ ตายแล้วทุกคน
This can't be right.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 เอาไอ้พวกนี้ออกก่อน โอเคครับผม ตอนนี้ไปเคลมได้เลย ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเลเวลเราสูงแล้วนะ ดูดเลือดมาเลย จุ๊บจวบ ดูซิจะได้พลังอะไร โอ้โห ไม้ถึงกับโค่นเลยนะทุกคนนะ โคตรโหด มาดูกันได้พลังอะไรนะครับ ชึบ มาดูซิเป็นพลังตรงนี้หรือเปล่า นี่ พลังลูกไฟนั่นเองนะ นะ ดู ปิ้ว โอ้ ปล่อยได้สองลูกนะครับ ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวลองใช้ดูนะ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปแท็กอีกตัวหนึ่งได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่บ้านครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม เฮ้ย มีไอ้ตัวพวกนี้มาอีกแล้ว แหม มันมากันได้ทุกวี่ทุกวันนะครับผม ตอนนี้นะครับผมได้นะครับ สะกดจิตนะครับ ทหารหน่วยก้านดีมาหนึ่งคนนะครับผม นี่คนนี้เลยนะครับผม เป็นตำแหน่งของการ์ดนะครับ ก็คือตัวแท้งนั่นเองนะทุกคน แล้วก็มีเลเวลอยู่ที่ สามสิบแปด เลยนะครับ ถือว่าเลเวลโหดมากนะครับ ผมก็เลยสะกดจิตจะเอามาเป็นข้ารับใช้อีกหนึ่งตัวนะครับผม เออ <laughs> มีแคสเปอร์ตัวเดียวมันไม่พอไง ต้องเอานี้มาอีกหนึ่งตัวนะ แคสเปอร์เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นทหารที่เขาสามารถเหวี่ยงตะข่ายแล้วก็ไปจับตัวตัวเราได้นะ ที่เราแบบที่ให้เรายืนอยู่เฉยๆอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยไอ้แคสเปอร์เนี่ย ทีนี้ผมจะเอาการ์ดเนี่ยมาอีกหนึ่งคนนะครับ ผมว่าผมต้องไอ้นี่วะ ผมต้องสร้างใหม่นะครับ ผมต้องสร้างหลุมศพอีกหนึ่งอันนะ ไม่งั้นเราก็คงต้องฆ่าแคสเปอร์ แล้วก็เราเอาการ์ดตัวนี้มาแทนนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะสร้างอีกตัวได้นะครับ ถ้างั้นผมผมว่าผมต้องคงคงต้องฆ่าแคสเปอร์แล้วล่ะ แคสเปอร์เราขอโทษ เราต้องฆ่านาย แล้วเราก็เอาตัวนี้มาใส่ใช่ปะ ตัวนี้ไม่พอเหรอ รู้สึกว่าเหมือนกับจะเรียกว่าไงดีอะ มันต้องมีอะไรเพิ่มเหรอวะ ผมดูแป๊บนึงนะ โอเค ผมก็งงตั้งนานนะครับ ต้องเอาบัตร essence มาเพิ่ม <laughs> โห นึกว่าอะไร โอเค ไป นี่ทุกคน เราเอาตัวนี้มาก่อนเลยแล้วกันเนาะ เห็นยศมันสูงนะครับ ไปเลย ดองไปเลยนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งมาเจอกันนะครับผม ตัวนี้น่าจะหน่วยก้านดีกว่าแคสเปอร์ตัวเก่านะ เออ ประมาณนี้ครับผม ส่วนชุดน่าจะหายไปเลยนะครับ ชุดที่เราใส่ให้กับแคสเปอร์ตัวเก่าอะ ถ้าเกิดเราลบไปน่าจะหายเกลี้ยงเลยนะครับ เออ <laughs> ถามว่าเสียดายไหมก็โคตรเสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปแล้วกันเนาะ ทีนี้ก็ที่หลังก็จะใส่อะไรก็ถอดออกก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวผมจัดของก่อนแล้วกันเนาะ ให้ของมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาของกลับไปด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ อันนี้ด้วย ใช่ไหม นี่ คือถ้าเกิดว่าเราจัดของเป็นหมวดหมู่เสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เนี่ย มันจะแบบเก็บตามของที่เรามีนะ มันก็จะดีไปอีกแบบนะครับผม เมื่อกี้จากที่เราไปจัดการเจ้านั่นมาใช่ไหมเจ้าบอสตัวนั้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะมาจัดการอีกหนึ่งตัวนะครับผม บอสตัวที่เราจัดการไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เขาจะ drop นะครับ The Devourer มานะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกรสันตัวนี้นะครับผม เราก็แท็กบัตรไปเลยนะครับผม โอเค ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวเราเก็บของก่อน <laughs> โอเค เก็บของ เก็บของ ดอกไม้เก็บไว้ตรงไหนนะ ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้น่าจะเป็นอันนี้ <coughs> โอเค กระดูกกับหญ้า โอเค เรียบร้อยครับผม ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผม อะชืบเมื่อกี้เราได้หัวใจมาไหม ลืมดูเลยอะ ไม่ทันได้ดูนะครับ นี่ไงได้มาแล้ว ได้มาสองดวงนะ มันน่าจะ drop ดวงละตัวนะครับ เมื่อกี้ผมได้มาอีกดวงหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าสู้กับบอสตัวเก่าๆเนี่ย มันจะ drop ได้หัวใจเหมือนเดิมไหมนะครับ ยังไม่เคยลองนะ โอเค ไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราลุยกับบอสอีกตัวกันเลยนะครับผม เอาละครับทุกคน ผมคิดว่าเจ้าเกรสันเนี่ยน่าจะอยู่ในค่ายนี้นะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวเราต้องทะลวงค่ายก่อนละมั้งเนี่ย นะครับผม ไป ได้เวลาระเบิดค่ายกันทุกคน ชึบ เรามาก่อนนะครับ มาเลยเพื่อน ไม่ เฮ้ย เดี๋ยว อาวุธผิด <laughs> โอเค เปลี่ยนอาวุธมาละ อุ้ย หมา หมา ระวังหมาครับผม อื้อหือ อุ้ย แหม ไปโดนโล่มันเฉย โอ้ มีแต่ตัวโหดๆนะเนี่ย มีแต่ตัวธนูที่โหดๆ ต้องระวังดีๆนะครับ สู้กับไอ้พวกนี้ อืม ปริมาณเลือดน้อยไปหน่อย คุณภาพเลือด โอ้โห เลเวลยี่สิบนี่ก็ห้ามประมาทนะ เอาจริง เฮ้ย ทำไมเลือดเปอร์เซ็นต์น้อยจังวะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง น้อยเกิน เก็บของมาด้วยครับทุกคน ของพวกนี้นี่ล้ำค่า โอเค ต่อไปก็ไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวฮิวเลือดแป๊บหนึ่ง โอเค แค่นี้แหละ พอละ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร ลองดูนะครับ expose จืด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  มันคืออะไรไม่รู้ <laughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ ได้เกาะมาด้วยเหรอ โห มีแบบใส่ชุดเกราะอะไรอย่างงี้ อ้าว แต่เราตีอะไรไม่ได้เลยวะ งง น่าจะวิ่งรัวๆอะไรอย่างงี้ปะ อุ้ยอุ้ยระวังระวังระวัง โห ตรงนี้มันที่หลอมแร่ เอา มาดิเพื่อน ขอดูดเลือดหน่อยแล้วกัน ยังไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย มา ไม่งี้ไง เลือดใส่แท้ง <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้เป็นพวกที่หลอมแร่ตีแร่นะครับ มี waystone ด้วยนะแถวเนี้ย ก็ดีนะครับ <coughs> ได้ waystone มา รู้สึกว่าเราฆ่าบอสตัวนี้แล้วเราจะสามารถปลดล็อกการทำ waystone ได้นะ เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ โอเค มา เห็นกล่องไม่ได้ ชอบตี โอเคทุกคน let's go ข้างหน้า พามพาม นี่ เปิดตัวอย่างอลังการ อุ้ย โดนตันไปหนึ่งที อยู่นี่จ้า ไปไงสาวน้อย โอ๊ย อืม กินในนี่ก่อนเลย มา ตัวนี้ต่อครับผม โอ้โห มือธนูทั้งนั้นเลยนี่หว่า เฮ้ย ไม่ได้กินหรอก ต้องเอามือธนูก่อนนะครับ ไม่งั้นเล่นยาก สวย ลอง skill skill อุ้ยอุ้ย skill แรงอยู่ ปอบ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 แงม เรียบร้อย อันนี้อะไรอะอะไร Windows Windows เมื่อกี้ <laughs> อะไรไม่รู้เมื่อกี้เหมือนได้อะไรมานะครับ นี่ไง ได้เป็นคัมภีร์มานะครับ เออ เจ๋งอยู่เหมือนกัน คัมภีร์เขียวเลยนะเมื่อกี้ <coughs> อันนี้มันขังเด็กไปอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ ไอ้พวกนี้มันชอบขังเด็กเว้ย เดี๋ยวรอ skill cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> เราจะมาเคลียร์ค่ายนี้เลยแล้วกัน กิน กิน อ่ะไม่โดนหรอกเพื่อน แหม โอเค วิได้ปลาด้วย เก็บไม้หมดครับ ของดี ของดี ที่ไม่ใช่ขิงดอง อีกแล้ว อันนี้เหมือนมันเป็นเกาะที่แบบ เออ เราสามารถวิ่งไปได้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่สามารถตีได้เช่นกัน <coughs> โอเค เก็บมา เอาเก็บของกันไม่ได้ด้วยทุกคน ต้องรอหมดก่อนแน่นอน นั่นไง เหมือนดีแล้วก็ไม่ดีไปในเวลาเดียวกัน โห นี่ไงทุกคน บอสแน่นอน จังหวะนี้ เดี๋ยวผมขอฮิวเลือดให้เต็มก่อนแล้วกันนะครับ มา ฉันพร้อมละ ฉันไม่รู้ว่านายจะเจ๋งหรือเปล่า เดี๋ยวฉันกันไว้ก่อน แล้วกัน
My hammer is for steel, but you'll do.
มาดิ ปล่อยลูกไฟก่อนเลย หุยหุยหุยมันดึงมา ได้ มันดึงมาได้
I've got the tool for the job!
อืม อืม อืมอืม โอ้โหโอ้ยมัน <laughs> มันขว้าง
Stop me!
มันขว้างไอ้นี่มาด้วยอ่ะเหมือนขว้างแสบ นี่แต่ช้ามากช้ามากตัวนี้ช้ามาก
The tool for the job!
อือหืออือหืออือหืออื้อหือ มาดิมาดิเพื่อน โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหหนีไม่ทัน แต่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โอ้ย <laughs> ไม่เท่าไหร่จริงปะเนี่ย
Got the tool for the
นี่แน่นี่แน่ปล่อย skill ไปครับผม อือหือมันง้างมันง้างนาน
hammer you out.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติดแถบ ติดแถบแล้วจะ slow อือหือหนืดมาก หนืดจัด ตอนนี้ใกล้ชนะแล้วทุกคน โอ้โห <laughs> ไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อน ดูเลเวลด้วยว่าฉันเลเวลเท่าไหร่แล้ว ขอดูดเลยแล้วกัน จบจวบทุกคน พามพาม เย่นี่ได้หัวใจด้วยเห็นปะ นี่ เรียบร้อยครับผม ถูกปราบเรียบร้อย ตรงนี้มีอะไรอีกไหม โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง อือหือหือขอก่อนขอก่อน อันนี้เป็นเหรียญเงินอีกแล้ว <laughs> เหรียญเงินเนี่ยน่าจะมีบทบาทหลังๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เก็บแล้วกันเนาะ เพราะว่าเก็บไปแล้วเนี่ยมันร้อนนะครับ ร้อนมาก น่าจะมีวิธีเก็บอยู่ โอเค เก็บมาให้หมด น่าจะหมดแล้วมั้ง ตรงนู้นอีกอันหนึ่ง นี่ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill กัน เราได้ skill อะไรมานะครับ อยู่ไหนเอ่ย skill ของเธอ อันไหนวะ skill อันนี้เหรอ skill โล่อะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ย ทำไมใส่ไม่ได้ อ๋อ ต้องใส่ตรงนี้ปะโถ ต้องใช้ดูนะครับ อ่า เป็นโล่นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยใช้ skill ด้วยดิ <laughs> ก็มี มีโล่หน่อยก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเลยนะครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่หมาปิดประตู <laughs> โอเค ตอนนี้ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ได้ไป เยอะอยู่นะครับผม อีกหนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีนะครับ ค่ารับใช้เราก็จะฟื้นขึ้นมานะครับผม โอเค เมื่อกี้เราได้อะไรบ้างนะ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอซ่อมของก่อนแล้วกัน ซ่อมแซม เรียบร้อยครับผม ซ่อมแซมเรียบร้อย เราก็เก็บของชึบ โอเค ดีงาม ทีนี้เมื่อกี้เราไปตบบอสมาใช่ไหม เราได้หัวใจมาอีกหนึ่งดวงนะครับ นี่เลย อีกหนึ่งดวง แล้วเราต้องใช้กี่ดวงนะทั้งหมด แป๊บนึงนะทุกคน มันต้องใช้ทั้งหมดกี่ดวงวะ อยู่ตรงไหนนะ ลืม อันนี้ป่ะ นี่ ต้องใช้ทั้งหมด ไอ้ Greater Blood เนี่ย ต้องใช้ทั้งหมด สี่ อันใช่ไหม ทีนี้ หนึ่ง อันต้องใช้หัวใจ สี่ ดวงนะครับ ในการทำ ก็ทั้งหมด น่าจะประมาณเท่าไหร่ ก็คือสรุปนะครับทุกคน ใช้หัวใจทั้งหมดอยู่ที่ สิบหก ดวง โห สิบหก ดวงเลยนะ เฮ้ย จะไปหาจากไหนนักหนาเนี่ย หัวใจเนี่ย โหย มันหายากมากเลยนะทุกคน คือผมอยากได้อันนี้มากเลยที่มันสามารถที่แบบเอาอันนี้ไปแลกได้อะ เนี่ย มัน มันมีไหม เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ ใน ไอเนี่ย บอสแต่ละตัวมีไหม ผมกำลังหาอยู่ โอ้โห แล้วไม่มีเลยนะครับ มีแบบเป็นของอย่างอื่นไปแทนนะ ไม่มีแบบว่าให้แลกของแลกเลือดอะไรได้เลยนะครับ แสดงว่าเราต้องล่าบอสนะครับ เยอะมากทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าล่าตัวเก่าแล้วมันจะได้หรือเปล่านะ อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะครับ ถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็แบบ เออ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ก็ต้องล่าไอ้พวกนี้ต่อไปนะครับ ประมาณนั้นครับผม โห นี้เวลสามสิบเลยเนี่ย ได้อยู่เนี่ย ตัวนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมมาดูกันว่าอะไรนะ ที่เราฆ่ามานะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับ มีตัวนี้ใช่ป่ะ ตัวนี้ได้รู้สึกจะปลดล็อกเจ้านี่มานะครับ นี่เจ้านี่มาสามารถคราฟ whetstone ได้นะครับผม แล้วก็ทำกำแพงได้ด้วยนะครับผม นี่กำแพงแบบต่างๆนะ แล้วก็ไอเนี้ยน่าเป็นพวก statue มั้ง แล้วก็อันนี้ทำ The Devourer ได้นะครับ อันนี้งงมากคืออะไร เดี๋ยวต้องมาดูกัน ต้องใช้อันนี้ในการทำนะ แผ่นไม้นะครับผม โอเค แล้วก็มาดูว่าทำยังไง อันนี้เป็นนี่ไง statue จริงด้วยนะครับ พวกรูปปงรูปปั้นเนาะ ใช้ Stone Body นะครับ อืม โอเค แล้วก็นี่ไง หีบ เฮ้ย มันเป็นหีบเหรอ โคตรเท่ เดี๋ยวนะ โห นี่เอาไว้สำหรับเขมือบอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นเลยนะครับ วางไว้ตรงไหนดีอะ มัน <laughs> มันคืออะไรยังไม่รู้เลยนะ วางไว้สักตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ อ่ะ มุมนี้ ปึ๊บ โอเค หุย มันอ้าปากรอ เป็นพวกย่อยของเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ไง เนี่ยถ้าเกิดเอานี้ไปย่อยอย่างนี้ใช่ไหม จะได้ปลากับน้ำมันปลาอะไรอย่างงี้ป่ะ ลองดูนะครับ ชึบ อ่า จริงด้วยของย่อยนั่นเองนะครับ นี่ไง พอเราเอาพวกของที่สามารถย่อยอย่างนี้ได้เนี่ยกระจกก็จะได้พวกควอสมานะครับ อันนี้ก็จะได้ gem dust นะครับ ไอ้พวกนี้จะได้หนังสือ เฮ้ย แต่เราไปดู เราไปดูไอ้นี่นะ นี่โต๊ะ research นี่นี่สามารถ research อันนี้ได้นะครับ นี่ น่าจะเป็นหน้าต่างนะ ที่เราได้มาเนาะ แล้วก็ตอนนี้ของที่เหลือที่เป็นหนังสือก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราเอาไปย่อยนะครับ แล้วประเด็นน่ะคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือเราต้องหาไอ้เจ้านี่ด้วยนะครับ เจ้า แร่แร่เหล็กอะ่ะ เราต้องหาเหล็กอีกนะ เออ แร่เหล็กอีก ทีนี้เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน เหล็กอันนี้ใช่ปะ เราก็ต้องไปดูอีกว่า เอ่อบอสตัวไหนที่มัน สามารถปลดล็อกแร่เหล็กได้นะครับ ไปดูดิ มีไหม อันนี้ปลดล็อกพวก น่าจะเป็นโต๊ะทำระเบิดอะไรอย่างงี้ละมั้งนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อือหือ อันนี้เป็น นี่เป็นหนังเหรอ น่าจะเป็นพวกของตกแต่งอะไรอย่างงี้นะ เป็นบอสหมีแน่นอนนะครับตัวนี้ โอ้โห ต้องเลเวลสามสิบเจ็ดเลยเหรอ นี่ไงทุกคน เจอละ โห เราต้องล่าบอสเยอะมากอะเนี่ย ล่าบอสตัวที่เหลือนะครับ โคตรเยอะเลยอะโอ้โห หนักแน่นอนงานนี้นะครับผม <laughs> เหนื่อย เห็นแล้วเหนื่อย เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังตันอยู่เลยนะครับ ยังไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะไปต่อไปได้เนี่ย เราก็ต้องสร้างบัลลังก์ก่อนใช่ไหมครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราต้องสร้างเนี่ยคือโอเค stone brick เรามีแต่ว่า iron เราไม่มีนะครับ แล้วก็ greater blood เนี่ยเราก็ยังหาไม่ได้นะทุกคน ทีนี้ผมคิดว่าผมจะลองไปตีบอสตัวเก่าๆดูนะครับ ว่ามันสามารถตีได้ไหมนะครับ แล้วมันก็สามารถแบบ drop หัวใจได้หรือเปล่านะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามัน drop ไม่ได้เดี๋ยวสงสัยผมต้องหาชุดใหม่ก่อนนะทุกคน แล้วก็ไปตีบอสตัวใหม่นะครับผม ทีนี้วิธีการหาชุดใหม่เนี่ย ผมต้องไปหา paper ก่อนนะครับ หา paper มาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเราจะได้แบบ discover พวกของชุดแต่งตัวเราใหม่ๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปสู้กับบอสได้ดีในอนาคตนั่นเองนะ ตอนนี้ผมก็ได้แค่กางเกงนะครับผม ทีนี้ผมก็ต้องไปหา paper อีกนะครับ paper มันก็จะอยู่แถวๆเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยพวก paper อะไรพวกเนี้ยผมต้องไปหาอีกนะครับผม ทีนี้น่าจะต้องไปนอกรอบแน่นอนนะ เพราะว่าน่าจะหาแบบนานมากนะครับผม คลิปหน้าก็คงจะได้เห็น อ่าค่ารับใช้ของผมนะ ออกมาเป็นตัวเป็นตนแล้วทุกคนแน่นอน แล้วก็มีอะไรอีกอะ แล้วก็มีเอ่อกว่าจะได้แร่เหล็กอะคือมันไกลมากทุกคน เพราะว่าบอสที่มันปลดล็อกแร่เหล็กเนี่ย มันอยู่ที่เลเวลสามสิบเจ็ดเลยนะครับผม ตอนนี้เลเวลผมเนี่ยอยู่ที่สามสิบสี่เองนะ เลเวลยังไงก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะครับ มันก็ต้องหาชุดใหม่ใส่อยู่ดีนะ แสดงว่าผมต้องไปหา paper แล้วก็เอามาทำสมุดนะครับ แล้วก็มาสุ่มอีกทีนะว่าจะได้ชุดหรือเปล่า ประมาณนั้นครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะ พวกภาษาหรือวิธีเล่นหรืออะไรนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยไปด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ